Hello สวัสดีครับผมอยู่กับสงกรานต์นะครับผมวันนี้ผู้ชมนะฮะเราจะไปดู 8 อันดับไอเทมที่มีประโยชน์ใน Minecraft จะมีกันละจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยป้าย เย่ เย่ โอเคครับไอเทมแรกของ Minecraft ที่มีประโยชน์ก็คือไข่เต่านั่นเองนะครับผมเนาะไข่เต่าถามว่ามันมีประโยชน์อะไรอ่ะผมจะลองนี้ดูนะฮะทับ difficulty easy แล้วกันอ่ะ ซึ่งไข่เต่ามีคุณสมบัติก็คือสามารถทัดทาม monster มาหามันได้เนาะแต่ว่าได้แค่บางชนิดนะฮะเช่นซอมบี้ โอ้มันกลางวันนี่หว่านี่ไงนี่ฮะ นี่ monster จะเล็งไข่เต่าเป็นพิเศษนะฮะทำให้ไข่เต่าเป็นจุดล่อความสนใจของ monster ได้เนาะแต่จะมีแค่บางชนิดเท่านั้นแหละที่ไม่สามารถใช้ไข่เต่าได้นะฮะโอ้ไปไกลๆนั่น ฮัลโหลโอเค อ่ะฮะ ซึ่งถ้าผมไปลองกับ slime ตรงนี้นะฮะปึ๊บ มันก็ไม่น่าสนใจเนาะท่านผู้ชมนะเอาเป็นว่าไข่เต่าก็เป็นไอเทมที่มีประโยชน์อันดับ ท้ายๆละกันเนาะเพราะว่ามันทำได้แค่ฟาร์ม monster นะฮะโอเคเราไปดูอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่ 7ครับผมโต๊ะ enchant นั่นเองนะครับผมโต๊ะ enchant มีคุณสมบัติคือสามารถ enchant อาวุธได้นะฮะโดยเราต้องใช้ lapis lazuli กับตู้หนังสือเนาะเอาจริงๆนะถ้าเกิดแบบใครเล่น Minecraft แล้วยังไม่ได้ enchant อะไรนี้บอกเลยว่าแบบลำบากท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ก็ประมาณนี้ผู้ชมเนาะ enchant แต่ละอย่างมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะฮะซึ่งถ้าไม่มีตัว enchant เนี่ยเราก็ไม่ได้เกิดเหมือนวันนี้ผู้ชมอย่างเช่นพวก fortune พวก mending ที่แบบเพิ่มประสิทธิภาพอะไรอย่างนี้เนาะโอเคฮะ อันดับที่6 netherite ผู้ชม netherite เป็นแร่ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะฮะแร่ที่ดีกว่า diamond ตอนนี้คือ netherite เนาะสามารถขุด obsidian ภายใน10 วินาทีก็ได้ครับผมนะฮะนี่ ก็คือแต่ว่าเนื่องจากความหายากมันก็เลยให้อยู่อันดับอย่างนี้ท่านผู้ชมเนาะอันดับที่ 5 Ender Chest ท่านผู้ชมนี่ Ender Chest นะฮะเป็นไอเทมที่บอกเลยว่าเกรียนใช้ได้เลยผู้ชม เพราะว่าในของใน Ender Chest จะเป็นของที่ของส่วนตัวของผู้เล่นนะผู้ชมส่วนเราเล่น multiplayer ส่วนเราเล่น multiplayer ยังไงของในนี้ก็เป็นของเราอย่างเดียวไม่ใช่ของส่วนรวมนะฮะเนาะและใน Ender Chest สามารถทุบและพกพาไปไหนก็ได้นะฮะนี่ นี่อ่ะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะของก็ยังอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าเนื่องจาก Ender Chest ทำมาจาก Obsidian ก็เลยพกพายากและยากและไม่สะดวกเท่าไหร่ก็เลยให้อยู่อันดับดังกล่าวไปนะครับผมเนาะโอเคฮะอันดับต่อไปกันเลย อันดับต่อมาท่านผู้ชมก็คือ Shulker Box นั่นเองนะฮะพัฒนาเหมือนเป็นไอเทมที่พัฒนาจาก Ender Chest ท่านผู้ชม คุณสมบัติมันก็คือสับเป็นไอเทมคล้ายๆกล่องเก็บของเนาะนี่ฮะ เราสามารถเก็บไอเทมอะไรก็ได้ในนี้ นี่ฮะ จากนั้นก็ทุบทิ้งได้ และไอเทมก็จะอยู่ในนี้ท่านผู้ชมเนาะ เอาเป็นว่าเป็นไอเทมที่โกงชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ ถามว่ามันที่มันดีกว่า Ender Chest เพราะมันพกพาสะดวกกว่าเนาะ แต่ความหายากมันหายากกว่า Ender Chest ก็ตามเถอะ โอเคอันดับต่อไปกันเลย อันดับต่อมาท่านผู้ชม Golden Apple นะผมจริงๆ อยากให้มันสูงกว่านี้นะ ด้วยคุณสมบัติของ Apple ทองคำนะฮะ กินแล้วเราจะได้ buff ตามดังนี้ท่านผู้ชม เราจะได้ Regeneration 2 Absorption Resistance แล้วก็ Fire Resistance ไอ enchant พวกนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชม แต่แลกกับ ซึ่งไอเทมนี้เป็นหนึ่งในไอเทมที่หายากที่สุดของ Minecraft คุณผู้ชมนะฮะ โดยเราต้องเปิดกล่องอย่างน้อย30 กล่องกว่าจะได้มา1 Golden Apple เนาะโห นี่ฮะ เมื่อก่อนในสมัยเมื่อก่อน Golden Apple ทอง enchant สามารถ craft ได้เนาะแต่เดี๋ยวนี้มัน craft ไม่ได้นะฮะ แต่เนื่องด้วย buff ที่มันมีเยอะอย่างนี้ก็เลยให้อยู่อันดับนี้ไปละกันเนาะบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่โคตรโกงนะฮะ นี่ กินได้กินก็ได้ท่านผู้ชมดูนะ มันแบบ buff มันดีมากๆนะฮะ โอเค ไปอันดับต่อไปกันเลย ขออนุญาตกินนมก่อน อ่ะ จึ๊บ โอเค อันดับต่อไปเลยท่านผู้ชม อันดับต่อมาเบคอนนั่นเองนะครับผม beacon เอ้ย beacon นี่ไม่ใช่เบคอน beacon เป็นไอเทมสำหรับการให้ buff ของผู้เล่นเนาะโอเคฮะ ซึ่ง beacon อันนี้ถามว่ามันดียังไง มันโคตรดีเลยท่านผู้ชมนะฮะ มันสามารถมอบ buff ให้ผู้เล่นไปถาวรในระยะของมันได้นะฮะ โดยการกางแบบนี้ การที่ผมทำแบบนี้เลย อ่ะ แล้วก็ต่อก่อตัวอย่างนี้ อันนี้คือขั้น2ปึ๊บ จากนั้นก็เอาแร่ให้มันนะฮะ iron iron นี่ฮะสมมติผมต้องการเอาเป็น buff วิ่งเร็วแล้วกันอ่ะฮะ แล้วเราก็จะได้ buff วิ่งเร็วถาวรมาเลยผู้ชม นี่ buff นี่จะอยู่ตลอดไปนะฮะตราบใดที่เราอยู่ในรัศมีเนาะแต่ถ้าเรายิ่งอยู่ห่างไปเนี่ย buff ก็จะค่อยๆลดลงท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้ buff ก็จะ หมดท่านผู้ชม ก็นับว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะฮะ และเป็นหนึ่งในไอเทมที่โคตรจะสวยงามเลยท่านผู้ชมเนาะก็คือเป็นไอเทมที่แบบมอบ buff ฟรีๆให้เรานะฮะ แบบ buff infinity เลยเนาะโอเคเราไปดูอันดับต่อไปกันเลย และอันดับที่1ของเราผมยกให้เป็น Totem the of Undying นะฮะไอเจ้านี่มาถามว่ามันคืออะไร มันคือไอเทมชุบชีวิตมันเหมือนเป็นเกาะเกิดของ Minecraft ท่านผู้ชมนะฮะ มันสามารถชุบชีวิตทุกคนได้มอบ buff regeneration ให้เนาะโอเคครับ ผมจะลองอันนี้ดูนะทับเกมผมเอาอย่างนี้ แล้วก็ทับ game mode S เอ้ย game mode survival ปึ๊บ นี่ฮะ ผมจะโดน creeper น้องเขียวระเบิดนะ เอาไม่ตายวะเฮ้ย เดี๋ยวต้องฆ่าผมไม่ตายดิเอาใหม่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 อ่ะฮะ ระเบิดปื้ม นี่ฮะ แล้วถ้าเรามีไอเทมอีกก็บึ้ม เป็นไอเทมที่บอกเลยว่าโกงมากๆมันคือไอเทมโกงความตายชนิดหนึ่งเลยนะฮะนี่ ดูฮะ ฆ่ากี่ครั้งแล้วก็ฟื้นชีวิตนะผู้ชมนี่นี่นี่ดูนะดูนะ แล้วก็ฟื้น นี่ นะฮะ ความเกรียนนี้ใช้ได้เลยเนาะโอเคผมแล้วผมลืมเปิดเสียงแต่ก็ไม่เป็นไร โอเคฮะ นี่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  ค่าเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนอันนี้มันคือชีวิตของเราทั้งอันทั้งหมดนะฮะ และเป็นไอเทมที่หายากอันหนึ่งด้วยเพราะว่าไอเทมนี้ต้องฆ่าเจ้าไอ้ Vindicator ไอเจ้า พ่อไอเจ้าหมอผีอ่ะหมอผีในแมนชั่นนะฮะดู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 มันผมเหลืออีก2ชีวิตโอเคผมอันนี้ละ game mode creative อ่ะ โอเคนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้พันไอวันนี้ผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิป10อัน8อันดับเองเนาะก็คือแบบเป็นคลิปจะอันดับอันที่2ของผมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผม